สนใจปั๊ม จี พี ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมาเปิดบล็อกดอนะผม เสียดายว่ะ โอ้โห โคนามิ นะผม นึกว่าสเปอร์กับอาร์เซนอลจะมา ไม่มานะฮะ ยังเป็นแพ็ค iconic เหมือนเดิมครับผม ก็ว่าอยู่ ทำไมโคนามิไม่ประกาศว่าทีมไหนมา ปกติมันจะบอกว่าอาทิตย์นี้มีทีมนั้นทีมนี้มาแต่ที่ผ่านมาคือมันไม่ประกาศไง ก็เลยงงๆอยู่ว่าทำไมไม่ไม่ประกาศวะ ก็เลยเดาไปทั่วทีนี้ แล้วก็มีภาพหลุดมาอย่างนั้นก็ เฮ้ยเศร้าจัง เศร้าจัง เสียใจนะผม อาทิตย์นี้น่าจะไปเปื่อยๆนะ น่าจะเปื่อยๆไม่มีอะไรทำแน่เลย นะครับผม ได้แค่เปิดบล็อกดอ บล็อกดออยู่ไหน บล็อกดอ อยู่นี่ดิ งบหนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นห้าหมื่นไปอะ ล้านสอง ขอสักสิบสองตัว เกลือมาสองอาทิตย์ติดแล้วบล็อกดอเนี่ย บล็อกดอเกลือมาสองอาทิตย์ติด ทุย เกลือมาสองอาทิตย์ติดแล้ว อาทิตย์นี้ต้องได้แล้วสิบสองตัว ตั้งแต่เต็ม โอเคครับผมมา ลบนักเตะมาแล้ว ได้มาล้านสาม ทุย มีอยู่ล้านสามนะฮะ ได้เพิ่มมานิดหน่อย ตอนนี้งบหนึ่งล้านสามแสนดำสิบสามตัว จะได้ไหม จะได้ไหม ไปโคนามิ แหม อุตส่าห์จะเปิดสเปอร์อย่างดี นะผม อุตส่าห์จะเปิดสเปอร์อย่างดีเลยนะผม แหม สเปนฮะ อืม แอตมาดริด เสียดายนะผม ถ้าสเปอร์มามันจะดีมากเลยนะ สเปอร์ อาร์เซนอลไม่เท่าไหร่ อาร์เซนอล แต่สเปอร์เนี่ยตัวดีเยอะมากนะผม ตัวดีเยอะมากเลยเอาจริง เยอะโคตรๆเลย นะฮะ อือหือ บอลเงินว่ะ ยังไม่ได้บอลดำเลยว่ะ เปิดไปห้าหมื่น มา ไปสเปนนะผม มันมีแค่สเปนได้ไงวะเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวดูก่อน น่าจะเป็นสเปนทั้งหมดนะ นักเตะ Spanish League Star League Star Star คือพวกนี้ใช่ปะ <laughs> Star บาลเบเด้ น่าจะเป็นสเปนทั้งหมดเลยวะเนี่ย ส่วนน้อยที่เป็นลีกอื่นนะ ผมว่า บอกดอ นะผม เรียกวันพฤหัสเนี่ย เสียวเหมือนกันนะ วันพฤหัสนี้ก็เสียวๆเหมือนกันนะ แอบเสียวนะ นะผม ถ้าอยู่ดีๆ เฮ้ย บอลดำอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยว เบอร์สิบเจ็ดกริสมันนะผม อองตวนกริสมัน นะฮะ ถ้าวันพฤหัสนี้ อยู่ดีๆโคนามิไม่ปล่อย iconic moment มาเนี่ยทำไง เฮ้ย ดำสองตัวโอ้มาว่ะ กูตัวว่ะนะผมกริสมันกูตัวนะผม ถ้าวันพฤหัสนี้โคนามิไม่ปล่อย iconic มานี่จบเลยนะ <laughs> เกินคาดเลยนะนะผม นะฮะมันจะไม่มีอะไรให้เปิดไม่มีอะไรให้ทำเลยนะ มันจะเปื่อยสุดๆนะ โอเค มา วันนี้วันจันทร์ อังคารพุธสามวันปะ สามวันต้องต้องต้องคิดแล้ว คิดแล้ว <laughs> ว่าวันไหนลงอะไร ลงคลิปอะไรดี นะฮะ มา สเปนนะผม วันนี้ลงบล็อกดอแล้วพรุ่งนี้อ่ะ พรุ่งนี้ลงอะไร ไม่รู้อ่ะ มัน แหม รีวิวนักเตะก็ไม่มีตัวให้รีวิว นะฮะ ต้องคิดก่อน นอนคิด นั่งคิด ใครมีคอนเทนต์ดีๆก็ทักแชทมาบอกได้นะ นะผม ทักแชทมาบอกได้ ถ้ามันน่าสนใจหรือน่าทำจริงๆอ่ะ ก็ ก็จะทำนะ แต่ถ้ามันดูแบบ ดูไม่น่าทำก็ ก็ไม่ทำอ่ะ <laughs> จริง มันก็ต้องคัดด้วยว่าไหนดีไม่ดี นะฮะ มา ยาวๆครับผม ยาวๆ ยาวๆ สเปนครับผม ล้านสาม ดำมาสองตัวตอนนี้นะฮะ ตอนนี้ดำมาสองตัวแล้ว เบอร์ยี่สิบบาซ่า นะครับผม สกี้โรบิโต ดำมาสองตัว หมดไปสองแสน โอ้โห โอ้โห ดำสองตัว นะ วันนี้ขอสิบสองตัว บอลดำเท้าขวา ฟรังกี้เดยองนะผม ฟรังกี้เดยอง เบอร์ยี่สิบเอ็ด นะฮะ โอเค เดี๋ยวคิดก่อน ก็ต้องคิดนะผม พรุ่งนี้ทำอะไรดี <laughs> ต้องคิด คิดเยอะๆเลยจริงๆ ต้องคิดเยอะเลยแหละ นะฮะ ใครมีไอเดียก็ทักแชทมาบอกได้เด้อนะผม พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ ยังคิดไม่ออกเลยนะจริงๆ ยังคิดไม่ออกเลย นะฮะ ปกติเนี่ยผมตอนเช้าใช่ปะ ตอนเช้ามันจะเป็นรีวิว นะฮะ รีวิวแล้วตอนเย็นจะเปิดบล็อกดอบอลดำเท้าขวา นะผม เบอร์แปดโทนี่โครสนะผม นะ วันนี้ตอนเช้าเกมเปิด เปิด เปิดแพ็ค เฮ้ย เปิดแพ็ค Club Selection หนึ่งอัน นะฮะ แล้ว ตอนเย็นก็ไม่ได้เปิด <laughs> และตอนเช้าอีกวันก็จะเป็นเปิดของ Club Selection อีกวัน ถ้ามันน่าสนใจอะนะ นะ แล้วบางทีก็มีรีวิวนักเตะที่เปิดได้อะไรเงี้ย มันมีให้ทำเยอะมาก ถ้ามันมาตามที่คิดอะนะ นะผมสเปอร์อย่างเงี้ยตัวรีวิวหน้าแบบตัวหน้ารีวิวเยอะมากเลย นะ ถ้ามันมานะ แต่พอมันไม่มาปุ๊บ จบเลยฮะ เปื่อยครับผม <laughs> เปื่อยไปเลยสองวันมั้ง <laughs> นะ วันนี้พอได้นะครับผม แล้ววันอังคารกับวันพุธอะ เปื่อยเลยฮะ วันอังคารกับวันพุธเนี่ย <laughs> ถามจริงคนนี้ อยู่ดีๆก็ไม่ปล่อยมาวะ ไม่รู้ทำไมนะ ไม่มีเหตุผลด้วยนะ แล้วก็ไม่ได้แจ้งล่วงหน้าด้วย แบบเอ่อ Player of the Week เนี่ย มันเขาจะแจ้งล่วงหน้านะว่าอาทิตย์นี้จะไม่มีอะไรเงี้ย แต่ Club Selection เนี่ยไม่ได้แจ้งล่วงหน้านะ ก็เลยเป๋หมดเลย <laughs> เป๋ไปหมดเลยทีนี้ ทำอะไรไม่ถูกฮะ แต่ละคน <laughs> รอเปิดกันทั้งนั้นนะผม ทักมาถามผมเยอะเลยนะว่า แพ็คไม่มา ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงก็มันไม่มานะฮะ โอเคบอลดำนะครับผม <sighs> ไม่มาโคนามิ อาสปาร์ต ดำมาห้าตัวแล้ว เริ่มเริ่มจะคุ้มนะผม ถ้าวันพฤหัส เออว่ะไม่แน่ทุกคน ไม่แน่นะ อาจจะมาวันพฤหัสก็ได้นะ แต่มันก็ไม่ดีหรอกนะผม มาทีเดียว สามสี่ แพ็คมันก็ไม่มีให้เปิดอะ มันไม่มีตังค์ให้เปิดอะนะ มาวันจันทร์อะไรเงี้ย จันทร์กับวันพฤหัสมันก็ดีอยู่แล้วนะผม รู้สึกลงตัวแล้วตอนเนี้ย ถ้ามันย้ายไปเป็นวันพฤหัสเหมือนเดิมเนี่ย เออว่ะ มีสิทธิ์นะทุกคน นะ มีสิทธิ์นะ ถ้ามันย้ายไปเป็นวันพฤหัสเหมือนเดิมเหมือนปีสิบเก้าเนี่ย มันก็มีสิทธิ์นะ บอลดำนะผมเท้าเท้าซ้าย เพราะว่าปีสิบเก้าเนี่ย ทุกอย่าง ทุกอย่างเลยนะ ทุกอย่างจะมาในวันพฤหัสวันเดียวเท่านั้น จะไม่มีวันจันทร์นะ ปีสิบเก้าคือทุกอย่างคือวันพฤหัสนะผม หรือว่าโคนามิจะไปเป็นวันพฤหัสเหมือนเดิมวะ แพ็คทุกอย่างจะมาเป็นวันพฤหัสเหมือนเดิมหรือเปล่าวะ ก็อาจเป็น ก็เป็นไปเออวะ น่าคิดว่ะ มีสิทธิ์เป็นไปได้สูงเลยนะครับ มีสิทธิ์เป็นไปได้นะ บอลดำเท้าซ้าย โอ้โห ดำมารัวๆเลย มัวแต่วิเคราะห์ Club Selection นะผม โอเค ลองเล่ มีสิทธิ์เป็นไปได้โคตรสูงนะฮะ วันจันทร์ไม่มาอาจมาวันพฤหัสแล้ว Iconic Moment ก็ปกติมันจะหมดวันจันทร์ใช่ปะ แต่อันนี้มันไม่หมดเว้ย มันไปต่อถึงวันพฤหัสเลย ใช่ไหม หรือว่าผมผมจำผิด ไม่น่า โอ้โห บอลดำมารัวจริง <laughs> บอลดำเท้าขวาเบอร์สิบฮะ มา เป็นไปได้ เป็นไปได้ เป็นไปได้วะ คิดได้ยังไงวะ แหม สมองโคตรดีเลย <laughs> คิดได้ยังไงวะ นะ ก็รอดูนะผม อาจจะเป็นไปตามที่ผมคิดก็ได้ ใครจะไปรู้นะฮะ อาจจะมาวันจันทร์ทั้งหมดก็ได้ นะครับผม มันก็มีสิทธิ์แหละนะฮะ อืม แต่ก็นะ แต่มาวันจันทร์มันก็ดีอยู่นะ เบ่งๆกันมาครับผม จันทร์มั่งพฤหัสมั่งอะไรเงี้ย มันก็ดีอยู่แล้วผมว่า โอเค มาเปิดบอลกันต่อ ตอนนี้ดำมาแปดตัวแล้ว เหมือนจะคุ้มว่ะ รอบนี้ เหมือนจะคุ้มนะฮะ สเปนครับผม มันอยู่แค่ลีกสเปนแน่นอนเลย แต่ยังไม่ได้มาดริดสักตัวเลยเนี่ย เรอัลมาดริดได้คูตัวมาตัวเดียวมั้ง ที่เหลือบาร์ซ่าเพียบ นะฮะ สเปน สเปน เอสมาดริด ใครมีความคิดดีๆก็ทักแชทมาบอกได้นะ นะผม ทักแชทมาบอกได้ ไม่ใช่ว่าทักแชทมาถาม <laughs> ผมก็ไม่รู้จะตอบยังไงดีอ่ะจริงๆนะ ผมไม่รู้ไม่รู้จะตอบไงดี คำถามมันก็ตอบยากนะ <laughs> ตอบยากนะ เช่น เพกอาร์เซนอล เพกอะไรนะ สเปอร์มาวันไหน ผมไม่รู้วันนี้ ผมก็ตอบไม่ได้เอาจริงๆ ไม่รู้จะตอบยังไงเว้ย <laughs> นะฮะ ลูคัสว่ะ ใครมีไอเดียก็ชักเช่นมาว่า พี่วันนี้ผมมีคอนเทนต์ดีๆก็คือทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ย ก็พูดไป อธิบายไป เผื่อผมสนใจผมก็ได้ทำอะไรเงี้ย นะฮะ บอลดำเท้าขวา เบอร์ห้า บูสเกตครับผม เล่นกับ เอฟ ซี ก็เดี๋ยวผมจะโพสต์หาในเพจแล้วกันนะ นะฮะ อาจจะเป็น ฟูลฟีเจอร์ หรืออะไรสักอย่างอ่ะ อะ รอ หรือว่าจะเป็น เอลกลาซิโก หรือจะเป็นเดย์เดือด หรือจะเป็นทีมชาติไทย ไทยทัวร์อะไรเงี้ย เออว่ะ ไทยทัวร์ผมไม่ได้ทำมานานมากแล้ว จริงๆ ไทยทัวร์น่าสนใจนะ full team ไทย versus full team ญี่ปุ่น เฮ้ย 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 เริ่มมีความน่าสนใจขึ้นมาละ <laughs> full team ไทย versus full team ชาติญี่ปุ่น ญี่ปุ่นมันหายากป่าวะ อยากรู้เหมือนกันว่าใคร ว่าจะมีคนมีหรือเปล่า full ญี่ปุ่น <laughs> น่าจะหายากเหมือนกันนะ full team ไทยเนี่ยหลายคนอาจจะมีนะ แต่ full ญี่ปุ่นเนี่ย น่าจะยากว่ะ นะ อาจจะเป็น full team ไทย versus full full team อังกฤษอะไรเงี้ย อังกฤษฝรั่งเศสบราซิลเงี้ย หาง่ายๆ นะผมญี่ปุ่นอาจจะยากไปว่ะ <laughs> นะ โอเค คิด อันนี้คือ อันนี้คือคิดไว้นะ ไม่ได้จะทำนะ คิดไว้ก่อน คิด คิด คิดอยู่ยังไม่ได้จะทำนะ แต่ก็ไม่แน่ อาจจะเป็นพรุ่งนี้หรือมะรืนอะไรเงี้ย <laughs> ก็รอดูนะ ขอคิดดีๆก่อน คิดวิเคราะห์ดีๆก่อน จัดลำดับดีๆนะผม แล้วค่อยว่ากัน เอาคลิปวันนี้ก่อนเนี่ย <laughs> จะเกลือหรือจะคุ้มนะฮะ สเปนครับผม อือเบอร์ยี่สิบสาม วินิซิอุสจูเนียร์ ใช่ โอ้ไม่ใช่เหรอ เมนดี้ป่าวะ เมนดี้นะฮะ ตอนนี้ดำมาเก้าตัว ขออีกสามตัว ขออีกสามตัวเท่านั้น จะคุ้มในเพคนี้ <laughs> ขออีกสามตัวในงบล้านสาม งบล้านสาม ล้านสามดำสิบสามตัวก็โอเค ถือว่าไม่เกลือ ถ้าต่ำกว่านี้เกลือแน่ เกลือสองอาทิตย์ติดอ่ะ คิดดู อาทิตย์นี้จะเกลืออีกก็โอ้เกินไป สเปนอย่างเดียวเลยนะฮะ บอลดำเท้าขวา บาซ่ามาเยอะมากบาซ่านะฮะ อิวารากิติตนะครับผม บาซ่ามาเยอะมากเลย เอ้ยโอ้โหซาอูลอืมมันต้องอย่างนี้ดู ซาอูลครับผม รากิติตแล้วก็ซาอูล นะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นบาซ่าวะเหลือเมสซี่ เมสซี่ เทสเตเกนมาดริดไม่มาเลยวะคาเซมิโร่อย่างเงี้ย <laughs> อิสโก้โอ้โห เหลือเยอะว่ะมาดริดเหลือเยอะ มาลุยต่อ ตอนนี้ดำมาเท่าไหร่วะ สิบเอ็ดตัวปะ ต้องการอีกสองตัว อุ้ย ต้องการอีกสองตัว อีกสองตัว เพื่อ เพื่อจะไม่เกลือ <laughs> อีกสองตัวผมจะไม่เกลือนะฮะ อุ้ย อย่างเสียวเลย นะฮะ แพ็คสเปนน่าเปิดเหมือนกันนะ แพ็คเนี้ย คือมาได้ full team บาซ่าได้ full team มาดริดไง มันก็น่าเปิดแหละ นะ full team บาซ่าก็โอเคแล้วผมว่า ซูเปอร์สตาร์ทั้งทีมอะ บอลดำ บอลดำเกือบทุกตำแหน่ง ทุกตำแหน่งเลยแหละผมว่า นะ ยกเว้นเบคขวาปะ เบคขวายังเป็นบอลทองอยู่ปะ บาซ่า แต่มาดริดเนี่ยทุกตำแหน่งเลยวะ มา สเปนคือเก่า เบอร์ยี่สิบสี่ ไม่รู้ว่าใคร ใส่เสื้อเหมือนมาดริด เหลืองบสี่แสนเจ็ด ดำอีกสามตัว อีกสองตัวดิ ดำอีกสองตัว สี่แสนเจ็ด มันต้องได้แหละ เอาจริงมันต้องได้แล้วสองตัวเนี่ย อืม ไม่ใช่วะ น่าจะเป็นเบอร์สามเหรอ เอเดมิลิเตาเหรอ ใช่แล้ว โอเค มา อืม บอลทองเบอร์เก้า แล้วเมื่อไหร่บล็อกดอไอ้แบบตำนานจะมาวะ นะผม ใครรู้ช่วยช่วยบอกผมทีว่าตำนานแบบบล็อกดอเมื่อไหร่จะมาบอลดำเท้าขวา เบอร์สิบเก้า ใครอะ ดีโก้คอสตา นะครับผม เมื่อไหร่ตำนานแบบบล็อกดอจะมาวะ รอเกอร์เลยเนี่ยรอจนแบบอืมเหมือนหมดหวังแล้ว เหมือนเหมือนเราจะหมดหวังแล้วนะตำนานอะ ไม่มาให้เห็นเลยแม้แต่ตัวเดียว ประมาณสองสามเดือนแล้วประมาณสองเดือนมั้งใช่ปะ ประมาณสองเดือนมั้งเนี่ยหายไปเลยปะ นะ หายแบบไม่มีกำหนดแล้วก็ไม่มีการแจ้งอะไรล่วงหน้าด้วย <laughs> โคนามิ นะฮะ ถ้าแจ้งล่วงหน้าสักหน่อยก็ก็ก็ยังดีอะนะผมว่าตำนาน drop ไปก่อนเนี่ยไม้เปิดวันนู้นวันนี้ก็ว่าไป นะผม เหมือนแพ็ค Club Selection เนี่ยน่าจะบอกว่าอาทิตย์นี้ไม่มี Club Selection อะไรก็ว่าไป นะจะได้ไม่ต้องหวังอะไรลมๆแรงๆ <laughs> หวังไม่เยอะไงนะผมหวังไม่เยอะแพ็คสเปอร์หวังไม่เยอะนะสุดท้ายโอ้โหจบ <laughs> จบกันเป็นแถวนะฮะ งงกันทั้งเซิร์ฟ <laughs> งงกันทั้งประเทศนะผม โอ้โหบอลดำอีกตัวหนึ่ง ดำอีกหนึ่งตัวเท่านั้นนะฮะ ดำอีกหนึ่งตัวเท่านั้นเราจะคุ้มแล้ว เราจะคุ้มไปด้วยกัน งบล้านสาม สเปนฮะ เออมันก็อยู่แค่ลีกสเปนจริงเว้ย อือหือ แต่มันแต่มันส่วนใหญ่ได้แค่บาซ่าวะ มาดริดไม่มาเลยวะ แปลกไหม <laughs> มาดริดไม่ค่อยมาเลย มามีมีมีกูตัวมั้ง กูตัวคนเดียวแหละเลยกูตัวคนเดียวเลยที่เป็นบอลดำนะฮะ แหม สองแสนโอ้โหอีกหนึ่งตัว ดำอีกหนึ่งตัวเท่านั้น ได้เป็นหนึ่งตัวเท่านั้น อีกหนึ่งตัวเท่านั้นโอ้โห หรือว่าจะหมดแล้ว หนึ่งตัว หนึ่งตัวเองโคนามิให้เถอะให้เถอะ จะเกลืออีกไม่ได้นะ จะเกลืออีกไม่ได้นะ ได้อีกหนึ่งตัว ขอเถอะ โอ้โหอย่างชอบ อย่างชอบเลย หนึ่งตัวเองนะผมงบสองแสนโอ้โหหนึ่งตัวไม่ได้ก็ ก็เกินไปแล้วโคนามิเนี่ย นะฮะ สเปนมา อือหือ นะผม ถ้าคิดแบบอีกมุมหนึ่งนะ ถ้า Club Selection ไม่มานะ น่าจะเปลี่ยน box draw ให้เป็นแบบ box draw ตำนานก็ยังก็ยังโอเคกว่านะผม ถึง Club Selection ไม่มา ขอแค่ box draw เป็นตำนานก็ยังโอเคกว่านะผมอันนี้ไม่ไง <laughs> อันนี้ก็อะไรก็ไม่รู้นะผมนะค่อยๆหายไปทีละอย่างทีละอย่างนะครับ Player of the Week ก็หายไปก็อันนี้เข้าใจได้เพราะว่าบอลมันไม่ได้เตะเพราะว่าโควิดไง แต่ Club Selection เนี่ยคืออะไร Club Selection มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการเตะบอลเลยเลยนะ มันแค่ยังไงล่ะ มันเป็นการยังไงวะบอกไม่ถูก <laughs> นะผม มันเป็นการเรียงมายังไงไม่รู้นะผมของโคนามิเขานะฮะมา สุดท้ายมันก็ไม่มาอาทิตย์เนี้ยไม่ต้องรอนะผมโอ้โหนักเตะเต็มว่ะ สุดท้ายก็ไม่มานะผม ลบแป๊บ โอเคมาต่อ ลุยลุยลุย <laughs> ลุยต่อลบเตะมาครับผมดำอีกหนึ่งตัวเท่านั้นโคนามิ อีกหนึ่งตัวเท่านั้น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 โอ้โห อะไรวะ อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอตอนแรกสองแสนกว่านะ โอ้โห น่าจะเกลือว่ะ โอ้โห เจ็บว่ะ แม่งเอ้ย ตัวเลขมาอย่างดีเลยดำมารัวๆเลยอุ้ยไม่เกลือแล้ว ไม่เกลือแล้วนะครับผม เบอร์ยี่สิบสองอาตูรูวิดาวฮะไม่เกลือแล้ว อาทิตย์นี้ไม่เกลือแล้วนะฮะ โอ้โห มา ครับผม สุดยอด นะ ไม่เกลือ สิบสามตัวพอดีเป๊ะนะผม มีเงินอีกสองเอหนึ่งแสนเลยหนึ่งแสนวะโอเค นะผมไม่เกลือนะฮะ ไม่เกลือเว้ย <laughs> ดีใจอยู่นะ ดีใจอยู่นะ ไม่เกลือเว้ย โอ้โห โบนัสเบอร์สิบด้วย โอ้โห ของจริงครับผม โบนัสเบอร์สิบว่ะ โอ้โห โคตรคุ้ม บอกเลยว่าโคตรคุ้มนะฮะ ได้เบอร์สิบมาว่ะ อื้อหือ เมสซี่นะผม โคตรคุ้ม ดำมาสิบสี่ตัว ได้เมสซี่ โคตรคุ้มนะฮะ มา ลุยกันต่อ ลุยกันต่อ นะฮะ แม่เอาจัดว่ะ งบล้านสามดำสิบสี่ตัว ได้เมสซี่ด้วย นะฮะ อู้มาอีกแล้ว โอ้โห มารัวจัดนะผม มาเซโลฮะ โอ้ดำสิบห้าตัวครับผม อือหือล้านสามดำสิบห้าตัวว่ะ เฮ้ย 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 เอาว่ะ เอาจัดเลย โคตรคุ้ม โคตรคุ้ม บอกเลยนะฮะแหมเอาว่ะ คุ้มเลยวันนี้ โอเคแล้วนะผม โอ้โหสามตัวติด โอ้โห มาแบบไม่พักครับผม การ์เรตบิลฮะ โอ้โห อะไรกันมาเนี่ย ดำสิบหกตัว โอ้โห ดำสิบเจ็ดตัว โอ้โห โอ้โห โคตรคุ้มนะ การาเบลคาวคาวอ่ะ โคตรคุ้ม โอ้โห ดำสิบเจ็ดตัว โอ้โห โคนามิ คิดอะไรอยู่เนี่ย อยากจะให้ก็ให้นะ นะ โอ้โห เอาวะ เอาวะ ของจริงว่ะนะฮะ อืม โอ้โห เดี๋ยว โคนามิเป็นอะไรเนี่ย แจกยับเลยว่ะ ช่วงท้าย ช่วงท้ายแม่งแจกยับเลยนะผม โอ้โห จันเดียวบ่า อือหือ วินิซิอุส แจกยับยับเลยว่ะ ดำสิบแปดตัว ล้านสามดำสิบแปดตัว โห เอาดิ <laughs> เอาดิ บอลดำสิบแปดตัว นะฮะ เกือบหมด นะผม ดำเกือบหมด นะฮะ โอ้โห คุ้มอะไรขนาดนี้วะ อาทิตย์นี้โคตรคุ้มอ่ะ คุ้มแบบโคตรโคตรอ่ะ นะผม อืออ่ะ โอเคเลยนะฮะ แบบนี้ นะผม ล้านสามดำสิบแปดตัว เยี่ยมมาก <laughs> โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วผม ใครจะปั๊ม จี พี ก็ทักมาในเพจนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะผม วันนี้ไปละ บ๊ายบาย let's go.